Swift Code รับเงินจากต่างประเทศ เราเอามาจากไหน มาฟังกันนะคะ วันนี้เปิ้ลจะบอกวิธีการว่าเราจะหา Swift Code ที่จะมา add ตั้งค่าบัญชีจากที่ไหนนะคะ ตอนนี้เปิ้ลใช้หลักๆอยู่ 2 แบงก์ก็คือของธนาคารกรุงเทพและก็ของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งไม่เคยเสียใจในการรับเงินจากต่างประเทศเลย ไม่ต้องตาม ว่าเงินทำไมเงินไม่เข้านั่นโน่นนี่ไม่เคยมีปัญหาเลย เขาเสถียรที่สุดแล้ว แต่ถ้าใครใช้แบงก์อื่นอยู่ ก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ แต่ถ้าติดขัดเงินไม่เข้าหรือมีปัญหาอะไรก็ต้องติดต่อผ่านแบงก์นั้นๆไป วันนี้เปิ้ลแค่จะมาบอกวิธีการว่า Swift Code นะคะ เราหามาจากไหน นอกเหนือจากการไปขอที่แบงก์แล้วว่าแบงก์ที่เราจะใช้นั้น Swift Code รับเงินต่างประเทศของเขาคืออะไร เรามาดูในอินเทอร์เน็ตกัน เดี๋ยวเปิ้ลจะบอกวิธีนะคะ ไปดูกันค่ะ ไปที่ Google search คำว่า Swift Code ทุกธนาคาร จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือก หัวข้อด้านล่างค่ะ รวมรหัส Swift Code จากลุ้นให้ดี .com นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเห็นคำว่า Swift Code อยู่ เวลากรอกในระบบให้กรอกเป็นตัวใหญ่แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน